สำหรับบ้านเราประเทศไทย ถนนที่ไหนในประเทศไทย อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้สม่ำเสมอจริงๆฮะรอบนี้ขับมอเตอร์ไซค์อยู่ดีๆแม่มีกระบะมาตัดหน้า คืออยากจะกลับรถเมื่อไหร่เขาก็กลับรถฮะจนกระทั่งมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งมาทางตรงธรรมดาชนปางตายครับ ตี 5เป๊ะเลยนะ ของเมื่อเช้าวานนี้ก็คือวันที่ 26 มีนาตี 5ที่ผ่านมารถกระบะเนี่ยเขาอยู่อ้าวเฮ้ยเห็นชัดไหมกระบะเนี่ยอยู่เลน2เขาจะกลับรถไอ้ตรงนี้จุดกลับรถใช่แต่อยู่ดีๆเขาอยู่เลน2จะกลับรถมอเตอร์ไซค์มาทางตรงดีๆปรีเข้าไปชนเลยรถมอเตอร์ไซค์อ่ะเขาสองล้อคันเล็กๆพอไปเจอตัดหน้าแบบนี้ชนแล้วใครเจ็บตัวเขานั่นแหละเจ็บแล้วโดนชนกันสนั่นหวั่นไหวคนไปทางรถไปทาง2คนนะครับที่ขี่ซ้อนมอเตอร์ไซค์คันนี้จากนั้นกระบะ ไม่สนใจใยดีพุ่งหนีหายไปต่อหน้าต่อตากล้องวงจรปิดเหตุการณ์นี้ถนนสายทุ่งใหญ่หนองดีอยู่ที่ตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชฮะ